ไปที่สุโขทัยนะครับ คุณตุ่นสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ คุณตุ่นมีปัญหาเรื่องอะไรครับวันนี้ครับ
ไม่ได้จดทะเบียนกับแฟนแต่ตอนนี้
ครับ
ครับ
แฟนเสีย
ครับ
แต่ลูกอ่ะตอนนี้จะอายุ20แล้วเขาต้องการ ไปสืบว่าพ่อเขามีอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วสามีคุณที่ตายเนี่ยอยู่กับคุณหรือเขามีเมียที่อื่นอีกไหม
ตอนนั้นคือเขาทำงานที่กรุงเทพ เรากลับมาอยู่บ้านที่สุโขทัย
อืม
ค่ะ แต่เขาก็ส่งเสียลูก
เดี๋ยวนะปัญหาคืออะไรอ่ะปัญหาคืออะไรปัญหาว่าเขามีทรัพย์มรดกอย่างนั้นใช่ไหม
จน ก็ไม่แน่ใจอะค่ะอยากรู้ว่าตอนนี้เราจะทำอะไรได้บ้างอย่างนี้ค่ะ คือลูกอะเขาอยาก เรียกร้องสิทธิ์อะไรเงี้ย
แสดงว่าพ่อต้องมีคือสามีคุณเนี่ยก็ตายไปเมื่อไหร่
ลูกม.1 ก็ประมาณ7 ปีอะค่ะ
ตายไป7 ปีแล้วเสียชีวิตนะครับเสียชีวิตในขณะที่อยู่กับคุณใช่ไหม
ตอนนั้นเขาทำงานกรุงเทพ เขากลับมาอยู่บ้านแต่ตอน เจ็บป่วยอะไรเงี้ยเราก็ไปดูแล
เดี๋ยวนะผมถามก่อนคุณมีข้อมูลไหมว่าเขาเนี่ยมีภรรยาและมีลูกอื่นไหม
อ๋อไม่มีเลยค่ะไม่มีเลย
คุณรู้ไหม ไม่มีแสดงว่าเขาเป็นสามีคุณแต่ว่าไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันแล้วก็มีลูกกันกี่คนคุณรู้มีลูกกี่คน
คือเขามี คนเดียวค่ะ
มีลูกคนเดียว แล้วเขามีทรัพย์สินอะไรไหมพ่อสามีที่ตายนะเขามีทรัพย์สินอะไรส่วนตัวไหม
ที่เห็นมีบ้านนะคะ
มีบ้านเขามีบ้านมีบ้านแปลว่าเมื่อบ้านหลังนั้นคุณก็ไม่ได้อยู่กับเขาใช่ไหมเป็นบ้านส่วนตัวเขาเหรอ
ใช่ค่ะ
เขารับทรัพย์มรดกจากพ่อแม่ของเขาบ้างไหมสามีที่ตายน่ะ
บ้านนี้เขาสร้างเองอ่ะ
แล้วตอนนี้ใครครอบครองบ้านนั้น
ก็น่าจะญาติอะค่ะ
อืมแล้วพ่อแม่เขายังอยู่ไหม
พ่อแม่ไม่อยู่แล้วค่ะ
พ่อแม่ไม่อยู่แล้วเขารับทรัพย์มรดกอะไรมาบ้างก็ไม่รู้ใช่ไหม
ค่ะ
รู้แต่ว่ามีบ้านหนึ่งหลังที่ว่าแต่ว่าญาติก็ครอบครองอยู่
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ลูกคุณที่ไม่ลูกที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสก็เป็นลูกของแม่คนเดียวไม่ใช่ลูกพ่อ
ค่ะ
อืมไม่ใช่ลูกพ่อพ่อ
ก็ ค่ะ
ฮะ
เคยไปร้องศาลเกี่ยวกับเงินประกันสังคมอะค่ะตอนนั้นก็ได้อยู่
ศาลสั่งให้เป็นลูกที่ชอบด้วยกฎหมายแล้วหรือยัง
ค่ะ
ศาลสั่งแล้วใช่ไหม
เป็นแล้วค่ะค่ะ
ถ้าศาลสั่งแล้วก็เป็นลูกที่ชอบด้วยกฎหมายเพราะฉะนั้นเมื่อเขาเป็นลูกที่ชอบด้วยกฎหมายเขาก็เป็นทายาทเมื่อเป็นทายาทก็สามารถจะสืบทรัพย์มรดกของผู้เป็นพ่อได้ว่าไปตกอยู่กับใครที่ไหนบ้างเขาก็สืบทรัพย์ได้ก็ใช้สิทธิ์ได้อยู่แล้วครับคำถามคือ
คือเราจะทำ ยังไงได้บ้างคือต้องเริ่มต้นจากอะไรตรงไหนเนี่ยค่ะ
เราต้องรู้เลยว่าเขามีอะไรอยู่ที่ไหนบ้าง ถ้าอย่างสมมติที่ดินใช่ไหมสมมติบ้านหลังนั้นใช่ไหมเขามีเป็นก็มีบ้านอยู่หลังแสดงว่าบ้านหลังนั้นก็ต้องอยู่บนที่ดินที่ดินนั้นเป็นชื่อเขาไหม ก็ไปติดต่อที่สำนักงานที่ดินเพื่อตรวจสอบว่าชื่อนี้นามสกุลนี้
อ๋อ
มี โฉนดที่ดินอยู่ที่ไหนบ้างที่ครอบครองอยู่มีรถไหม
อ๋อ
มีอะไรไหมที่เป็นทรัพย์สินที่มีทะเบียนอ่ะ ถ้ามีทรัพย์สินที่มีทะเบียนมีโฉนดมีรถยนต์มีปืน
อ๋อ
มี ที่ดินสมมตินะ
ค่ะ
ซึ่งมันมีทะเบียนเนี่ยอย่างที่ดินก็ตรวจสอบ โฉนด รถยนต์ก็ขนส่ง ปืนก็ที่อำเภออย่างนี้เป็นต้นนะตรวจสอบพอตรวจสอบเสร็จปั๊บเขาเป็นทายาทปั๊บเขาก็สามารถที่จะ
อ๋อค่ะ
ใช้สิทธิ์ในการที่จะขอแบ่งทรัพย์มรดกตรงนี้ จากคนที่ครอบครองอยู่ตอนนี้ได้
อ๋อ
ซึ่งสามีที่ตายไปเขามีผู้จัดการมรดกไหม มีหรือไม่มีหรือไม่รู้
ไม่แน่ใจค่ะ
ไม่รู้ไม่รู้
ค่ะ
ถ้าไม่รู้ถ้าลูกจะใช้สิทธิ์ตรงนี้สืบทรัพย์ของผู้เป็นพ่อก็ไปเริ่มต้นว่า สงสัยว่าจะมีที่ดินไหมติดต่อสำนักงานที่ดิน
อืม
อ๋อ
เอาคำสั่งศาลนั้นนะที่ศาลสั่งไว้ให้ว่าเป็นลูกที่ชอบด้วยกฎหมายวันนี้ลูกพ่อผมมาเช็คว่าพ่อผมมีที่ดินอยู่ตรงนี้นี่พ่อมีบ้านอยู่หลังนะพ่อเป็นเจ้าของที่ดินนี้ไหมใช่
อ๋อ
เดี๋ยวเกิดทิ้งไว้นานนะมันครอบครองเดี๋ยวคนอื่นมาครอบครองมรดก
อ๋อ
ครอบครองปรปักษ์ไปนะ
อ๋อ ค่ะค่ะ
นี่ไปตรวจสอบดูนะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณมากมาก
ครับผมสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ